สวัสดีค่ะทุกคน ต้อนรับเข้าสู่Apinews นะคะ ต้องบอกว่าจบไปแล้วกับนิวเจอร์ซีย์วันแรกใช่ไหม เต็มไปด้วยความสุขนะคะ แล้วก็ลีลาของสาวๆนั้นสุดจะประทับใจค่ะ แต่ต้องบอกเลยว่าบางโมเมนต์เนี่ยนะ มันทำให้ รู้สึกว่า เอ้ย ขัดใจจริงๆเลย คนเขากำลังมีความสุขแฮปปี้กันอยู่นะคะ นั่นก็คือพวกแอนตี้นั่นเองค่ะ ที่จ้องจับผิดนะคะ หลังจากที่หมดสัญญาไปเมื่อ 8 สิงหาคมว่า เอ๊ะ ท่าทีของลิซ่าจะเป็นยังไง จะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะคะ แล้วมันก็กลายเป็นว่าแค่บางรูปบางจังหวะเนี่ย ก็กลายเป็นประเด็นปัญหาได้อยู่เหมือนกันนะ ทั้งๆซึ่งจริงๆเนี่ยมันไม่เกี่ยวกันเลยนะคะทุกคน เดี๋ยวให้ดูก่อนว่าทุกคนคลิปคิดยังไงกับคลิปนี้นะ
Elevator scene. So
Okay.
I'm like,
I was like, with all my books and stuff.
this is like the elevator. I go downstairs to say hi to the girls. I'm so nervous. And
Like, and I have my guitar on. Like, oh, this is girl.
Te creo.
Oh, you were so cute and so shy. I was terrified.
And then I walked into the room and like this. And then I'm like, hi, and they were so welcoming. And then all night we played the guitar. They started to
คือเท่าที่เห็นเนี่ยนะคะ จริงๆก็เป็นภาพคลิปที่แอดอะเหมือนจะโพสต์ไปแล้วเหมือนกันเนอะ
Okay.
แต่ตอนนั้นน่ะไม่แน่ใจว่าน้องลิส น่ะ
With all my books and stuff.
เล่าเรื่องอะไรอยู่ แต่ตอนเนี้ยรู้แล้ว พอได้ฟังยาวๆหลักๆก็คือ
Downstairs to say hi to the girls.
น้องแชงเนี่ยเล่าว่า ตอนฉันเข้ามาในบริษัทเนี่ยเป็นยังไงครั้งแรกยังเจอ ลิซ่าเป็นคนแรกด้วยจำได้นะคะ ว่าตอนนั้นเนี่ยลิฟต์เปิดปึ้มอ่ะก็เจอกันอย่างนี้นะคะ lisa ก็ทำท่าลิฟต์เปิดแบบฟึ้มแบบนี้ด้วยนะคะ แล้วก็บอกว่าหลังจากนั้นเนี่ยก็มีออนนี่ทั้งหลายเนี่ยมา welcome ค่ะ มาต้อนรับฉันเป็นอย่างดีเลยอ่ะพอพูดท่อนนี้จบปุ๊บนะคะ พี่ๆค่ะก็เข้ามาโอบกอดทันทีนะคะ นั่นก็คือพี่เจนใช่ไหมกับพี่ซูอ่ะก็เข้ามากอดน้องแชงปุ๊บ แล้วคราวนี้ค่ะด้วยความที่กล้องเนี่ยกล้องของไนคอนเนี่ยมันจับอยู่เนาะแล้วมันก็ไปโฟกัส 3 คนที่อยู่ด้วยกัน เพราะว่าน้องลิสเนี่ยระหว่างที่เดินแซวๆไปว่าอุ๊ยตอนเจอกันน้องแชงขี้อายนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยน้องลิสก็คือเดินแซวแล้วก็เล่นแกล้งไปอีกฟากหนึ่ง
Okay.
ก็เลยไม่มีน้องอยู่ร่วมจอ
I was like,
ซึ่ง ทุกทีเนี่ยจะเห็นว่าถ้าเป็นลุมกอดกันเนี่ยก็จะกอดกัน
with all my books and stuff.
4 คนใช่ไหมแต่รอบนี้เนี่ยก็คือกอดกันแค่ 3 คน แต่มันเป็นเวลาที่เร็วมากนะทุกคนมันแค่ไม่กี่วิเท่านั้นเอง และอีกอย่างหนึ่งเนี่ยเรื่องของเรื่องก็คือลิสแชงเขาแซวกันอยู่ ก็เลยมีการแยกออกไปอีกฝั่งหนึ่ง และประเด็นคือน้องแชงพูดถึงออนนี่ไงพูดถึงรุ่นพี่ไงแต่สำหรับ lisa ไม่ใช่อะนึกออกไหมดูเป็นรุ่นเพื่อนกันมากกว่าพอพูดถึงออนนี่ขอบคุณที่มาดูแลแล้วพูดถึงสองคนนี้อ่ะพี่สองคนนี้ก็เลยมากอดเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ไม่ได้มีอะไรผิดปกติด้วยเหตุผลแล้วนึกออกไหมด้วยเหตุและผลและภาพที่เกิดขึ้นแต่คราวนี้ค่ะคนที่จ้องจะจับผิดเนี่ยก็จะมามองว่าเฮ้ยทำไมไม่ร่วมเฟรมเหมือนเดิมไม่กอดเหมือนเดิมมันเกิดอะไรขึ้นกับวงหรือเปล่าหรือว่าจริงๆเนี่ยในวงเนี่ยจะรู้อะไรกันนะเรื่องต่อไม่ต่อสัญญาซึ่งเอาจริงๆทางวงเขาต้องรู้อยู่แล้วนะคะเนาะว่าแต่ละคนเนี่ยต่อหรือไม่ต่อยังไงก็คือสาวๆต้องคุยกันเรียบร้อยแล้วแหละ
This is like
แต่จะไปในทิศทางเดียวกันหรือเปล่าเนี่ยก็ว่ากันไปอย่างนะคะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยไม่ว่าน้องลิสจะทำอะไรเนี่ยก็ดูจะเป็นเป้าโจมตีมากๆเลยให้กับแอนตี้นะคะที่ออกมามโนต่างๆว่าเฮ้ย blackpink ไม่จำเป็นต้องมี lisa ก็ได้นะมี3คนก็ได้
So cute and so shy.
หรืออาจจะมาบอกว่าเฮ้ยสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยต้องการจะบอกอะไรเราหรือเปล่ากับภาพที่มันเห็นที่เกิดขึ้นนะคะซึ่งอย่างที่แอดเล่าไปถ้าเห็นแต่ภาพ Blink อาจจะคิดมากได้เพราะว่าปกติสาวๆเขาจะกอดกันกลมใช่ไหมแต่ว่าอันนี้อย่างที่แอดเล่าไปมันมีเหตุผลรวมไปถึงช็อตที่เขาทำแบบหัวใจดวงใหญ่กันตอนรับเค้กอะ รับเค้ก7ปี anniversary เนี่ยเขาก็กอดกันกลมทั้ง4คนนะคะก็เลยบอกว่าเอ๋คิดมากไปนะสำหรับ Blink ทั้งหลายเนี่ยเห็นแล้วอย่าเพิ่งคิดเยอะถ้าเกิดแบบยังไม่ได้ดูเนื้อหาทั้งหมดแต่สำหรับแอนตี้เนี่ยก็อย่าไปยุ่งกับเขาเลยค่ะเพราะว่าอันนั้นน่ะเขาเรียกว่าไม่คิดเลยดีกว่านะเป็นพวกที่ไม่คิดอะไรแล้วก็หาภาพมาเป็นเป้าโจมตีเฉยๆวันนี้ก็เลยเอามาอธิบายให้หลายคนได้ฟังกันเนาะจะได้รู้สึกสบายใจ เนี่ยค่ะก็อย่างที่บอกเรื่องราวมันเป็นอย่างนี้นะโมเมนต์หวานๆบนเวทีนะมีอีกเพียบเลยก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวทยอยทำให้ดูกันละกันนะจ๊ะอ่ะประมาณนี้นะคะใครสงสัยอะไรก็คอมเมนต์กันไว้ละกันเดี๋ยวแอดมาคลิปหน้าสวัสดีจ้า
안 맞아. 안 맞아, 안 맞아. 오케이, 사진 찍을까요? Yes.